เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ตอนเมื่อยังทรงพระเยาว์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งมีที่มาของข้อมูลจากพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2547 ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ทรงเล่าถึงอดีตของพระองค์เมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์โดยมีใจความที่น่าสนใจ ดังนี้ เมื่อยังเล็กๆ ข้าพเจ้าเคยเสียใจมาก ที่คุณแม่ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่เลย เสื้อผ้าที่ใส่เล่นในบ้านก็รับช่วงจากพี่ชายสองคน และได้เห็นแม่นั่งเย็บจักรเย็บชุดนักเรียนให้แก่ข้าพเจ้าและน้องสาว ได้เห็นพ่อของข้าพเจ้า ไปไหนๆก็ขึ้นแต่รถราง ข้าพเจ้าบ่นกับพี่น้องว่า แหมเบื่อจัง เห็นพ่อต้องวิ่งขึ้นรถราง ท่านพ่อจะสอนมาตลอดว่า ลูก ความยากจนไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าละอาย ความชั่วช้าคดโกงนั่นแหละ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ น่าละอายอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าเองก็เดินจากบ้านที่เทเวศซึ่งไกลมาก ไปโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวีย นานๆจึงจะได้ขึ้นรถรางเมื่อฝนตก ตอนนี้ข้าพเจ้าอธิษฐานเสมอเวลาทำบุญ และแม้แต่เวลานั่งรถผ่านพระปฐมเจดีย์ว่าเกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ได้เกิดกับพ่อแม่เช่นนี้ พ่อแม่ที่สอนลูกให้ห่างไกลจากความรู้มากแล้วก็เค็มปี ความจริง พ่อแม่มีห้องแถวที่เสด็จปู่กับท่านย่าให้เป็นมรดกที่จะเก็บเงินค่าเช่า เป็นสำหรับเงินเลี้ยงชีวิต ตั้งแต่สมัยสงครามโลกพ่อข้าพเจ้าเคยคิดจะขึ้นค่าเช่า เพราะเห็นลูกแต่งตัวปอนซอมซ่อเต็มแก่ แต่คนเช่าห้องแถวเขาก็มาหาและขอร้องว่าอย่าขึ้นค่าเช่าเลย และทุกครั้งท่านพ่อออกไปพูดกับเขา และก็กลับต้องตกลงว่าจะไม่ขึ้นค่าเช่า ท่านพ่อก็มาพูดต่อหน้าลูกๆว่า ช่วยกันเถอะนะ ขณะนี้เป็นสงครามโลก แบ่งกันกินเถอะ ให้เขากินบ้าง เรากินบ้าง ในยามสงครามและลำบาก ซึ่งหลังกลับจากโรงเรียน ครอบครัวของพวกเราก็จะช่วยกันปลูกดอกไม้ พวกลูกๆจะเก็บดอกไม้ ให้คนไปขายหน้าบ้าน เสื้อผ้าของลูกๆ แม่ก็จะเป็นคนตัดเย็บให้ วันสำคัญ เช่น วันของพระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์ เช่น วันจักรี วันปิยมหาราช พ่อกับแม่ก็จะเชิญพระบรมรูปมาตั้ง จัดโต๊ะบูชา เก็บดอกไม้ที่ปลูกที่บ้านมาบูชา และรวบรวมลูกหลานให้มาหมอบกราบ รำลึกถึงพระมหากรุณา แม้บ้านที่อยู่ที่เทเวศก็ได้รับพระราชทานมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพ่อก็บอกว่าเราก็ตั้งจิตอธิษฐานกันว่า เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ได้เกิดเป็นคนไทย เกิดในพระบวรพุทธศาสนา และพ่อข้าพเจ้ามักจะชี้ให้ดูวัดวาอารามและโบสถ์ของหลายศาสนาที่อยู่รวมกันโดยสันติ ท่านพ่อไม่เคยสอนให้มีความเกลียดชังในจิตใจของเด็กเลย จะสอนให้นึกถึงคำของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนให้มีเมตตาจิตต่อทุกๆคน เมื่อข้าพเจ้าโตขึ้นมา พ่อก็จะชี้ว่า ให้ดูสิ ดูเมืองไทยเราสิ ดูกรุงเทพนี้สิ วัดพุทธ สุเหร่าอิสลาม โบสถ์คริสต์ อยู่ด้วยกันได้อย่างสันติ ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน และสุดท้ายนี้ แม้ว่าศาสนาพุทธจะเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา แต่ใครจะนับถือศาสนาใดก็ได้ เพราะพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกของทุกศาสนา นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ